ตอนนี้เดี๋ยวมีซิงเกิลใหม่อีกหนึ่งเพลงมาฝากกัน ใหม่กว่าคนรอมันท้ออีกขอบอก รู้ไหมว่าเพลงอะไร ใหม่กว่าคนรอมันท้อ
วิธีเลิกวิธีเลิก
อะไรนะ
วิธีเลิก
จับมือทีนึง <laughs> เอาฝั่งนี้เดี๋ยวน้อยใจ นะครับ ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาเลยนะฮะชื่อว่าวิธีเลิกวิธีลืมใครเคยฟังบ้าง <laughs> ถ้ายังไม่เคยฟังนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะร้องให้ฟังครับ ไม่รู้วิธีจะลืมถ้าจะพูดว่าเลิกก็ใช่ ไม่เห็นหนทางจะเดินถ้าเธอนั้นพูดคำว่าลา เพราะฉันคงจะพร่ำเพ้อและเฝ้ารอให้เธอคืนมา คำว่าเลิกรา มันทำให้ฉัน ไม่ลืมเธอ หากเป็นเฉยๆทำไมต้องเอ่ยคำไหนมา ให้ใจฉันชา ลืมจะช้าๆได้ไหมถ้าจะเลิกกัน อย่าให้ฉันรู้ตัวอย่าบอกว่าเลิกเลยเพราะฉันกลัวทนไม่ไหว คอยคอยห่างหายค่อยๆเดินห่างจากหัวใจฉันออกไป อยากให้ใช้วิธีแบบนี้ เพราะตอนนี้ฉันเจ็บใจไม่มีวิธีลืมเธอ เลิกกัน เพราะตรงนี้ฉันยืนไม่ไหว เธอหายไปก็พอบอกได้ว่ายังรักกัน ถ้าฉันโทรไปรบกวนก็ตัดสายมันไปข้างใน ให้ฉัน ไม่นานวัน ก็คงลืม ไหนมา ให้ใจฉันชา ลืมจะช้าๆได้ไหมถ้าฉันเลิก กัน ทนไม่ไหว บอกเลิกวิธีแบบนี้ยังมีวิธี โอ้โห เนี่ยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับซิงเกิลใหม่นะฮะวิธีเลิกวิธีลืมนะฮะกับวง VTO นะครับผม โอเคไหมฟังได้ไหมครับพร้อมไหมเอ่ย พร้อมขอเสียงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมีน้องสาวผมขึ้นมากรี๊ดให้น้องสาวผมหน่อยได้ไหม ยังไม่ใช่น้องสาวเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องอะตอมครับ